สวัสดีครับผมฆาแวนKhamdeeเกษตรกรมืออาชีพในเมื่อเราเป็นมืออาชีพของเกษตรกรวันนี้เราก็จะมาดูอีกพืชชนิดหนึ่งซึ่งวันนี้เราไม่พูดถึงไม่ได้เลยเพราะว่ากำลังเป็นกระแสเป็นช่วงจังหวะของเขาซึ่งวันนี้เราจะมาดูกระบวนการของมันอ๋อในเมื่อเกริ่นมาต้องต้องนิดหนึ่งแล้วอาจจะยังไม่รู้ว่าวันนี้จะมาดูอะไรบอกให้ก็ได้วันนี้เรามาดูนี่ครับ กระท่อมกระท่อมไม่ใช่กระท่อมเพื่ออยู่อาศัยกระท่อมคือพืชกระท่อมวันนี้กำลังกำลังพูดถึงแล้วก็กำลังเป็นช่วงจังหวะของเขาเราวันนี้เรามาดูว่าที่เนี้ยมันมีแค่ไหนมียังไงอลังการแค่ไหนกระบวนการผลิตเป็นยังไงทุกๆรูปแบบมันจบที่นี่ที่เดียวเข้ามาดูกันครับวันนี้เราจะมาพามาชมพามาคุยกับผู้ผลิตผู้ดูแล ทุกๆอย่าง ซึ่งอยู่ที่นี่เลยสวัสดีครับเฮียครับ
ครับครับสวัสดีครับ
วันนี้เรามารู้จักกับนี่เลยเฮียกวงซึ่งเป็นคนจัดการที่นี่ดูแลที่นี่เฮียกวงจะเป็นผู้ผลิตผู้ดูแลเป็นผู้จัดการกระบวนการทุกอย่างในนี้ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงเสร็จกระบวนการขายได้
อ่า กระท่อมตรงเนี้ยที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยทั้งหมดเนี้ยเป็นกระท่อมที่รอส่งลูกค้า
สายพันธุ์อะไรเฮีย
เป็นกระท่อมก้านแดงทั้งหมด
ที่นี่คือผลิตก้านแดงอย่างเดียว
ก้านแดงอย่างเดียวเลยเพื่อมันจะได้ไม่มันจะได้ไม่ปนกันได้ไม่สับสนมันมีพันธุ์แตงกวามีหลายหลายพันเลย
สุดยอดเลยครับเฮีย อ๋อ
แต่ผมไม่ได้ไปมองตรงนั้นไง
อ่า
ผมเลยทำก้านแดงอย่างเดียวแล้วมันไม่ปนกันด้วยไม่อะไรด้วย
ครับ
มันจะแน่นอนกว่ากันก็เลยทำมันสายพันธุ์เดียว
ที่นี่ทำก้านแดงอย่างเดียวเพราะว่าเราไม่ต้องการให้เกิดการสับสนเช่นเรามีที่อื่นอาจจะมี สองพัน สามพัน สี่พันแต่ขณะเดียวกันการแยกกันระหว่างต้นระหว่างสายพันธุ์เนี่ยมันจะค่อนข้าง
อ่าอ่า
มีปัญหานิดนึงฉะนั้นเราเพื่อป้องกันการปนเปื้อนต้องการการสลับกันต้องการการผิดพลาดเลยก้านแดงอย่างเดียว
อืม ครับผม นี่เป็นสถานที่วางรอให้ซ่อมให้เสร็จ
อันนี้คือจุดอนุบาล
จุดอนุบาล
เพื่อรอให้เขาโต
รอให้เขาโตแล้วเพื่อจะได้ไปใส่ถุง
อ๋อ
เพราะกระท่อมส่วนมาก แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะซื้อใส่ถุงดำไปทั้งหมด
ทั้งหมดในสต็อกของเราณเวลานี้ประมาณกี่ต้น
โอ้โหไม่เคยนับเลยแต่ว่าพูดง่ายๆเลยว่ามีซื้อเท่าไหร่ก็มีให้ขายมีขาย
ผมเขา โอ้โห ลับๆไม่บอกใครเราเกินสามล้านต้นไม่บอกใครใช่ป่ะ
ไม่บอกใครไม่บอกใคร
อ่าโอเค
ฮะแต่ตอนนี้มันมีปัญหารู้ป่ะกระท่อมเนี่ย
ยังไงครับ
มันโตไม่ทันขาย
มันโตไม่ทันขาย
<laughs> ใช่
แล้วเรามารีวิวกันอย่างนี้มันไม่ไปกันใหญ่เลยเฮีย
ไม่รู้จะไปทำยังไงทุกคนต้องรอคิวเอานะเพราะมันโตไม่ทัน
เรามี เรามีให้ทุกคนแน่
เอามีแน่แต่อาจจะถ้าใครมาใครมาก่อนก็ได้ต้นใหญ่ใครมาทีหลังก็ได้ต้นเล็ก
ให้ทุกคนใจเย็น อ่า โอเค
เรามีตั้งแต่จิ๋วๆเลยตั้งแต่
แต่ แต่ใครใจเย็นจะได้ต้นใหญ่มากๆแต่ขณะเดียวกัน <laughs> มันก็ต้องรอกระบวนการมา
เรามีตั้งแต่ต้นเล็กเรามีตั้งแต่ขนาดนี้เลยคือซื้อไปซื้อไปอนุบาลเอาเองเนี่ย เรามีตั้งแต่ขนาดนี้
ครับ
หรือจะซื้อไปหรือซื้อไปตั้งแต่เพาะในฐาน
อันนี้คือกระบวนการเพาะ
เขาเรียกระบบควบแน่น
เพาะแบบควบแน่น
พอแบบควบแน่น
ก็คือ เราก็ต้อง เอาได้เม็ดกระท่อมมาก็ต้องมาบี้ให้ละเอียด
เอ่อมาบี้ให้ละเอียดเสร็จแล้วก็มาโรยใส่ถาด
โรยใส่ถาด
โรยใส่ถาดเสร็จใช้พลาสติกซีลซีลเพื่อให้อากาศมันอยู่ข้างในมันไม่เปลี่ยนแปลงอุณหภูมิมันคงที่แล้วมันจะได้เปรียบตรงไหนรู้ไหมถ้าเราซีลเขาเรียกระบบควบแน่นมันจะได้เปรียบตรงที่ว่าเราไม่ต้องไปรดน้ำมัน
พ่นน้ำ ไม่ถ่ายเท ครับ
มันใช้เวลาประมาณยี่สิบห้าวันเราถึงจะเปิด
อืมแล้วเขาก็จะแตกตัวแตกหน่อขึ้นมาเล็กๆเล็ก
มันจะมันมันก็จะแตกมาเป็นลักษณะ เล็กๆแบบนี้นายลองดู
ๆอ่า
อ่าเนี่ยเนี่ยนายลองมาดูตรงเนี้ยอนุบาลไว้เกือบเดือนอ่ะ
พอแตก ครับ
มันแล้วแต่อากาศ
อืม
แล้วพอเสร็จแล้วเราต้องใช้แหนบไอ้แหนบถอนหนวดอ่ะ
ครับ
เอามาแยกทีละต้น
เพื่อเอามาใส่ในหลุมถาดหลุม
เพื่อมาใส่หลุมอย่างนี้
ใช่
เนี่ยเพื่อมาใส่หลุมอย่างนี้
แล้วก็อยู่ในหลุมนี้อีกประมาณหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
แล้วเขาก็จะโตขึ้นมา
อ่าแล้วแยกแยกจากหลุมเนี่ยไปใส่ถุงดำ
ทีนี้ไปอยู่ในถุงดำ
อีกเดือนหนึ่ง
พร้อมจำหน่ายแล้วทีนี้
เออแต่ต้องอยู่เป็นเดือนไม่งั้นต้นมันเล็กไป
อยู่ อยู่ในถุงดำประมาณหนึ่งเดือนแล้วเขาจะโตโตขึ้นมาแล้วทีนี้จะพร้อมจำหน่าย
อ่า พอจะหน่ายมันจะสูงประมาณสามเซน
สูงประมาณสามเซนครับ
อ่า
เฮ้ยเฮีย
อ่าว่ามา
เราเราคุยกันนะเฮียบอกแล้วละเอียดขนาดนี้เฮียไม่กลัวคู่แข่งเหรอเดี๋ยวเขาฮะ
อ่า เฮ้ย กระท่อมการต้องการของตลาดมันสูงมากเพราะทำยังไงให้เกิดอีกสิบเจ้ามันก็ทำไม่ทันหรอก
ทำไม่ทัน
ทำไม่ทันนะ
แต่ขณะเดียวกันเรามีเทคนิคหลายๆเรื่องหลายราวซึ่งมันมีรายละเอียดมันเยอะคำว่ากระท่อมมองดูมันง่ายแต่ความจริงเป็นพืชที่เพาะไม่ง่ายเพราะรายละเอียดอีกมากมาย
มัน มันใช้เวลานาน มันลงทุนไม่เยอะแต่มันใช้เวลาสามสี่เดือนกว่าจะได้ขาย
ใช่ ครับ
จากจากเริ่มต้น โรยเมล็ดพันธุ์เลยมันจะใช้เวลานาน
ครับ
แล้วปัญหาที่มันตามมามีหลายอย่างเลยเป็นที่น้ำเป็นที่อากาศและเป็นที่เชื้อราไอ้พวกนี้เราต้องดูแลตลอด
เดี๋ยวเดี๋ยว แม้แต่วัสดุเพาะเราก็ต้องวัสดุชั้นยอด
อ๋อ